สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ภาษีเจริญ News Time นะครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศของสำนักงานเขตภาษีเจริญ ในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่นะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์เพชรเกษมนะครับ จะมีการนะครับอบรมนะครับ ให้ความรู้กับ น้องๆนักศึกษานะครับ ในศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์เพชรเกษมนะครับสักครู่หนึ่งนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในการจัดกิจกรรมนะครับตามผมไปเลยนะครับ
นะคะจากศูนย์การเรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์ค่ะที่ส่งน้องๆนักเรียนนะคะเข้ามาร่วมอบรมนะคะรวมถึงเอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์เพชรเกษมนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลทีมงานทุกท่านและก็ท่านวิทยากรค่ะขอขอบคุณที่ได้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมนะคะแล้วเราก็ใช้เวลานี้มีค่าแล้วก็ทุกคนจะได้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะขอบคุณมาก
โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับทางสำนักงานเขตภาษีเจริญร่วมกับสถานีตำรวจนครบาล ภาษีเจริญ
อยากรู้อะไรไหมครับ ไม่อยากรู้อยากพักอ๋ออยากพักงั้นก็วันนี้คุณครูขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจเรียนบางคนก็โดนกดประสาทไปมั่งก็ไม่เป็นไรครับอาจจะ ทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะครับ ตั้งใจฟังนะครับเอาความรู้เอารูปภาพโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับอย่าอินอย่าเลิฟนะครับถ้าไปเที่ยวสถานบริการเขาฝากว่าต้องระวัง ระวังเป็นพิเศษเลยสำหรับเรานะครับเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนวันนี้ต้อง ขอบคุณมากๆขออนุญาตครับทุกคนสวัสดีครับ
ฟังการเรียนรู้อบรมมาแล้วอยากสูบบุหรี่ไหม
ไม่ครับผม
เอาลองเล่ามาเล่ามา
ก็ เท่าที่ฟังมาครับผมก็ เห็นว่ามันก็มียาไอยาอี โคเคนแล้วก็ อันตรายต่างๆนี่ก็แบบว่ามันเยอะมากจนแบบว่าไม่อยากจะแตะต้องครับผม
ขอบคุณวิทยากรหน่อยดิขอบคุณวิทยากร
ขอบคุณ วิทยากรทุกคนนะครับผมที่มาแบ่งปันความรู้ครับผม
อะไรบ้าง
รู้สึกได้รับความรู้อะไรเกี่ยวกับหลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดที่เรายังไม่รู้ค่ะ
ครับ ถึงไงบ้าง
ก็ได้รู้เกี่ยวกับสารเสพติดอะค่ะว่ามีหลายประเภทแล้วก็มีโทษอะไรบ้าง
มีโทษแล้วก็แบบพวก เออ <laughs> เรียกว่าอะไรนะ
ทำลายร่างกายยังไงบ้าง
เออทำลายร่างกายอะไรบ้าง
อย่างเงี้ยค่ะ
ดีดีไหมฮะ
ดีค่ะวันนี้สนุกมากเลย
ครับขอบ
วิทยากรแบบพูด ความรู้แบบเขาเรียกไงนะเข้าใจมากพูดเข้าใจ
ได้เยอะ ใช่ค่ะสนุกมากขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ เรามีความรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับบุหรี่และก็ยาเสพติดครับ
อ่ารู้สึกว่าตกใจในความน่ากลัวของอ่าตัวยาเสพติดที่มีอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามาก ใกล้ตัวกับอ่า นักเรียนแล้วก็คนทั่วไปมาก อย่างพวกเฮโรอีนอย่างพวกอ่าบุหรี่ที่พบเจอกันทุกวัน หรืออย่างกระท่อมที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ภาคใต้แต่ตอนนี้มันก็ อินเตอร์แล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่ในไทย จะมีต่างประเทศด้วยอะไรอย่างนี้ก็ใกล้ตัวเราจริงๆ ก็รู้สึกว่าต้องระมัดระวัง แล้วก็อันตรายมากกับทุกคนรอบตัวครับ
เชิญชวนให้ลดละเลิกด้วยครับ
อืมก็ขอให้ทุกคนอ่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวยาเสพติด แล้วก็ความอันตรายของมัน แล้วก็ ตระหนักไว้ตลอดว่ามันอันตรายแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ครั้งเดียวไม่ได้แบบว่าจะไม่ติด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ศูนย์การเรียนปัญญาเพชรเกษมนะคะมีความยินดีนะคะในการร่วมรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก เพราะเราเล็งเห็นว่าเยาวชนไทยค่ะเป็นเยาวชนไทยที่มีความสำคัญซึ่งเราจะต้องลดละเลิกการสูบบุหรี่หรือการดื่มเหล้านะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญจุดพื้นฐานของการที่เราจะมีเยาวชนไทยที่ดีฉะนั้นทางศูนย์เองก็ขอร่วมเป็นหนึ่งใน เขตภาษีเจริญนะคะที่จะร่วม สร้างสรรค์ให้เยาวชนของเรางดเลิก ละสูบบุหรี่และเหล้าค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็อยากเห็นเยาวชนไทยมีการศึกษาที่ดีเลยขอเชิญเชิญนะคะเรียนเชิญทุกท่านมาเรียนที่ศูนย์การเรียนปัญญาเพชรเกษมได้ค่ะ เราจะเปิดรับปีการศึกษา หกเจ็ด ในเดือน มิถุนายนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์โจ้นะครับผมว่าที่ร้อยตรีทัศนาหนุทวีนะครับก็ในเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะรวมถึงประชาชนนะครับแล้วก็เยาวชนทุกๆคนเนาะร่วมกันงดสูบบุหรี่นะครับรวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยเนาะเราเป็นหนึ่งได้โดยที่ไม่พึ่งยาเสพติดนะครับสำหรับศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์เพชรเกษมนะครับก็ร่วมรณรงค์เนาะแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาตลอดนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆท่านเนาะนะครับมาร่วมรณรงค์กันเรื่องนี้นะครับ เราจะได้ห่างไกลจากยาเสพติดกันทันทีเนาะนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์เพชรเกษมนะครับเราก็ยินดีนะครับที่จะรับนะครับอบรมเลี้ยงดูนะครับน้องๆนะครับที่เป็นเยาวชนนะครับทุกสายทุกสาขาเนาะนะครับที่จะสนใจที่จะมาเรียนกับเรานะครับก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้เนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ นำโดยนะครับ สำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับ และ สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ศูนย์เรียนรู้ปัญญาภิวัฒน์นะครับเพชรเกษมที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ